พวกเรากบ
เลียน
หลาม
วันนี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านป้องกันสัตว์ประหลาดกัน
เย้
เย้
บอกไว้เลยว่าเกมนี้เราจะต้องสร้างบ้านเพื่อป้องกันสัตว์ประหลาดที่จะมาโจมตีเราและบ้านที่เราจะสร้างกันฉันขอตั้งโจทย์ที่มันไม่ธรรมดาหน่อยนะเว้ย
โอ้
เฮ้ยโจทย์อะไรอะตะกอบ
ย
ช่วงนี้เรามันดังแหละช่วงนี้เรามันดังหือ
กบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามดังมากเลยช่วงเนี้ย
อันนี้เคยดังเฉยๆจะตกอับแล้วเนี่ย ช่วงนี้เรามันดังแหละช่วงนี้เรามันดังหือ
สิ่งที่ดังช่วงนี้ก็คือ Italian brainrot
เย้ เราก็เลยจะมาสร้างบ้านที่เป็นรูปร่างของพวกมันนะโดยที่ฉันจะสร้างบ้านของตุง ตุงตุงตุงซาฮัวระ
Tung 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 sahur.
ส่วนฉันก็ขอทาลาเลโลทาลาลา
Trallallero trallallà.
ส่วนฉันก็ชิมปานิซีนี่บานานินี่
เอาใหม่ดิอะไรนะ
ฉันสร้างชิมปาซีนี่บานานินี่นะพวกนาย
Chimpanzini bananini.
monster จะวางไข่ใน20วิแล้วพวกนายต้องรีบสร้าง ตัวผมจะสร้างครึ่งตัวละกันเพราะว่าสร้างสูงไปมันจะใช้เวลานานนะครับ
น่าจะเอ้ยมาเหรอเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยนเนี่ย
เฮ้ย พวกนายตอนนี้ฉันอยู่ในปูนไว้ฉันไม่โดนโจมตีด้วยอ่ะ เราต้องรีบๆสร้างนะครับอย่ามัวเสียเวลาตุงตุงตุงกำลังผลิตตัว
ผลิตตัวนี่คืออะไร
มันยากอยู่วะเนี่ยการจะทำกล้วยจากบล็อกเหลี่ยมๆ
โอ้ยเริ่มเท่ขึ้นมาแล้ว ทาลาเลโลทาลาลา
ชาวบ้านของฉันเนี่ยสวยสุดเพราะว่าตุงตุงตุงนี่มันทำง่ายมากเลยนะเว้ยพวกนายตัวเป็นปล้องอะเป็นปล้องเหมือนข้าวหลามนะคะไม่ยากแต่สัตว์ประหลาดในแมปนี้คือมันปีนเก่งมากนะดูดิมันพยายามช่วยกันขึ้นมาด้านบนน่ะต้องระวังให้ดี
คืออันนี้สงสัยอ่ะมันตีเราเจ็บไหมอ่ะไม่เคยถูกตีอ่ะ
นายถามแปลกๆเนาะโดนตีก็ต้องเจ็บดิวะ
มีโดนตีที่ไหนแล้วไม่รู้สึกไม่เจ็บมั่ง
<laughs>
ว่าไอ้ว้าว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 
ว้าวว้าวคือมีโดนตีไม่เจ็บนะคือนอกจากนายจะตายไปแล้วหรือว่านายฉีดยาชา
ดูเป็นแท่งเลยฉลามสมบูรณ์แบบ
ผมขอลองเติมสีหน่อยละกันนะครับสีทุงๆประมาณนี้พอได้ไหมอ้าวระบายสีต้องเติมเงินเหรอ
อ้าว
ฉลามนั่นนายเติมไปเหรอ
วัสดุอ่ะในกดที่เลข1อ่ะมีบล็อกสีอยู่อ่ะจะใช้อันนั้นอ่ะ
อ๋อได้เลือกบล็อกสีอันนี้สร้างเลยใช่ไหม
ใช่ เพิ่งรู้ว่ามีสีตรงเลข3ด้วย
โอ้โห งั้นฉันจะเติมมาละกันเพราะว่าฉันจะเพ้นเอา เดี๋ยวเรามาระบายแล้วทุกคนครับนี่นะสีตุงๆประมาณนี้เติม25โลสบายนั้นต้องใช้คุ้ม
มาแล้วกำลังสร้างอยู่โอ้ยอย่าเพิ่งมากวนได้ไหม
แม้จะมีตัวเดียวแต่กระโดดสูงใช่ย่อยแย่นินจา ไปกระโดดกระโดดกระโดด
โอ้โหแล้วมาบ้านฉันเลยนี่เป็นไงโดนขังด้านในติดคุกไปเลยเซ่โดบ้านฉันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละด้านในไปกดแล้วจนลงมาตามไปทำไมลงมาตามไปทำไม เฮ้ย
โอ้ยรอแล้ว
ขอลองดูความสูงหน่อยตอนนี้ยังเป็นตุงๆไม่ได้นะคะเพราะว่าความสูงมันยังเตี้ยเกินไปสำหรับความคิดของผมนะ
ทำหน้าลิงเนี่ยทำยากมากเลยอ่ะเจ้ากอบ
นายไปส่องกระจกไป
ฉันเป็นเอเลี่ยนไม่ใช่ลิงโว้ย
น่าจะได้แล้วครับความสูงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำทั้งหมดทุกด้านให้เท่ากับด้านนี้ละกันเฮ้ยเฟรดดี้เนี่ยเป็นศัตรูเรารอบนี้
โอ้ยเข้ามาเลยจะเฟดดี้
ว้าย อย่าเข้ามากำลังสร้างอยู่
อีกคนหนึ่งก็ให้เข้ามาอีกคนหนึ่งก็ไม่ให้เข้า <laughs> มาเลยเฟรดดี้ฉันไม่กลัวพวกนายหรอกบ้านฉันเริ่มสูงแล้วโทษที
โอ้โห
ไปโอ้ขนาดเริ่มสูง ขนาดเริ่มสูงมันยังมาช่วงท้ายทุกคนครับรอโหวตนะครับว่าของใครสวยกว่ากันโดยการพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ใช่เลยแต่บอกเลยว่าของฉันนี่อันดับหนึ่ง
ของฉันอะหาก
ของฉันนี่เหมือนบุหรี่ขนาดสั้นเลย
เออ
โอ้
เฮ้ยกระต่ายมากระต่าย
เฮ้ยเล่น
โอ้ตาย
มา
ฉลาม
ตอนแรกเห็นหัวขาวๆนึกว่าเอเลี่ยน
เดี๋ยวผมลงสีให้มันครบนะครับเตรียมตัวจะเป็นทุงแล้ว
ขอดูหน้าหน่อยอย่าดูหน้าซะหน่อยโถเอ้ยมาเพียบเลย
ทาราเลโรทาราลา
Tralalero tralala.
ระหว่างนี้นะขอเพิ่มความสมจริงด้วยการ search Google ดูหน้าทุงก่อนฉันลืมหน้ามันคือทุงหรือเปล่าเนี่ย
Tung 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 sahur.
โอ้ยทำไมฉลามทำดีจังเลยรูปร่างนี่คือตาลาเลโลตาลาลาจริงๆเลยอ่ะ
ลองมาดูจากหน้าได้เดี๋ยวจะกบ
อะไรนะดูจากอะไร
เรามาดูจากด้านหน้า
เฮ้ยรูปร่างดูดีมากเลยอ่ะเอเลี่ยนนี่คือลิงเหรอนะ
นี่หมีชัดๆ
หน้ามันทำยากอะหน้าลิงอะ
โอเคฉันจะไม่รอพวกนายละกันเพราะของฉันกับสภาพไม่ได้ต่างจากเอเลี่ยนเท่าไหร่ อยากจะรู้มันมีให้เราวิ่งตรงนี้เราสามารถวิ่งหนีมันได้โดยที่อยู่ตรงทางวิ่งนี้ไหมลองวิ่งดูเฮ้ยเหมือนจะรอดนะไม่โดนนะมาเด้มาเด้นี่วิ่งผ่านวิ่งฝ่าเลย
แล้วเราจะสร้างบ้านเพื่ออะไรอะเนี่ยถ้างั้น
นั่นสิ
ถ้าวิ่งหนีได้แบบเนี้ย
แล้วมันก็เร็วตามแล้วเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องมาหาฉันขอร้องอ่ะฉันอยากอยู่ปีกวิเวก
ไปคุยกับพวกเขาเถอะเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่
มานี่มานี่ตามฉันมากลับบ้านกันดีกว่าพวกนาย
สัตว์ประหลาดมันมีอยู่แค่นี้เหรอ มีมัมมี่ มีเอเลี่ยน หมาป่า เฟดดี้แค่เนี้ยนะ เอาแล้วทุกคนครับ ตอนนี้เจ้าทุงผมนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วยูฮู
เย้
เป็นไง เหมือนทุงกี่เปอร์เซ็นต์
70% นะอันนี้ให้สูงสุดแล้ว
ฉันว่า 65%
เฮ้ย ดูถูกไปปะวะหัวโต เฮ้ย
เฮ้ยมันก็เหมือนอยู่นะจะกรอบอ่ะ
ให้สัตว์ประหลาดมาครับระวังระวัง
เฮ้ยนินจามานินจา
มาแล้วตัวอะไรล่ะเนี่ยนินจา
นินจานี่คือเร็วเลยใช่ไหม อีเซโนเซ
FC วิ่งตามนายเต็มเลย
มิคุมิโกเดโกนานี่โอ้โห หายไปแล้ว และนี่ทุกคนครับก็คือชิมแปนซีนี่บานานินี่ของเอเลี่ยนนะครับฉันว่ามันก็สวยดีนะ
Chimpanzini bananini.
ถ้าความเหมือนเนี่ยฉันให้60นะเพราะว่าลิงหน้าเหมือนหมีเกินไป
ก็มันทำได้แค่นี้
ฉันให้ประมาณสัก 80% เลย เพราะว่ากล้วยนี่เหมือนนะเหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เจอความลับกล้วยปลอมข้างใต้เจ้าของข้างใต้
งานไม่มีคุณภาพงานไม่มีคุณภาพ
เฮ้ย
ต่อไปไปดูของฉันเลยทาราเล่
เนี่ยผมว่าของฉลามมาสวยสุดทุกคนดูสิ
ใช่ นายสร้างได้ยังไงใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยสุดเท่เลยอ่ะแถมแขนขานี่ก็สมบูรณ์หน้าตายิ้มแย้มได้ต้อนรับคนมาดู
ดู โอ้ตาลาเล่ในใต้ทะเลนายมีลิปสติกกระทาด้วยเลยไงวะเนี่ย แต่เอาจริงทุกคนครับเนี่ยมองมุมนี้คือใช่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นองศาอะไรนี่ตาลาเล่ชัดๆเลยสวยมาก
อันดับหนึ่งต้องของฉันแล้ว
ใช่ ฉันยอมฉันให้ 90% เลยในความเหมือนเนอะ
ฉันก็ให้ 90% ด้วยตามเอเลี่ยนเลย
พวกนายให้คะแนนผิดแล้วต้อง 100% ต่างหากไว้
ไม่กักไว้อีก 10% ขี้โม้
ทุกคนชอบของใครมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ยูฮู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน